สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับปุ้ยแล้วก็พี่เต๋าอีกแล้วนะคะ
กับกฤษฎากู๊ดคาร์เหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาไลฟ์สดรถ
วันนี้บังมาหยุด
Toyota Innova นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เครื่อง วี วี ที ไอ เครื่อง สองพัน นะคะ รุ่นที่เราจะไลฟ์วันนี้ก็คือเครื่อง สองจุดศูนย์ รุ่น G นะคะ
ใช่แล้วตัว G
รุ่น G ก็คือรุ่นรองท็อปนั่นเองนะคะ Toyota Innova นี่บอกได้เลยว่าตอนที่ออกรถป้ายแดงนะ คนเล่นกันเยอะมากปุ้ยล้านกว่าบาทนะล้านกว่าบาท
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ถือได้ว่าสมบูรณ์แบบมากเลยนะพี่เต๋าเพราะว่า
สมบูรณ์
ถึงจะเป็นรถปีเขาเรียกว่าอะไรมันก็ไม่เก่ามากเนาะ
ปี สองพันสิบ นะคะ ปี สองพันสิบ แต่สภาพนี่ยังใหม่กิ๊กเลย
สภาพยังใหม่ใหม่มาก
นะคะ ใหม่มากแล้วก็เครื่องช่วงล่างนะคะ เราการันตีให้อยู่แล้วนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์เราเน้นรถสวยรถดีนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุ
เนาะ
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ
ราคาก็เบาๆสบายกระเป๋า
ราคาอยู่ใน rate ที่ลูกค้าเนี่ยเล่นได้นะคะ ราคาอยู่ที่
ใช่แล้ว
โปรโมชั่นวันนี้นะคะเจ้านายบอกเลยนะคะ เอาไปที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทสำหรับไลฟ์สดของเรานะปุ้ยนะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท อ่าสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าถือเงินมาแค่ สองหมื่น ออกรถได้เลย
ใช่แล้ว
นะคะ หรือน้อยกว่านั้นก็ได้เนาะ
Innova Toyota Innova สองจุดศูนย์ จี เนาะปี สองพันสิบ นะคะ
อ่า full option เลยตัวนี้นะคะ
ใช่แล้ว ตัวนี้ก็ติดแก๊ส แอล พี จี ใช้งานได้สองระบบเดี๋ยวเราพามาดูรอบๆกันก่อนค่ะ
บอกมันไปแล้วพี่
อันนี้เราเปิดไว้เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมรู้
อืม พี่จอดอยู่ตรง
อันนี้เราเปิดไว้เพราะว่ามันมีกลิ่นน้ำหอมหอมมากหอมมากเลยเดี๋ยวเราให้ดูรอบๆเนาะอ่ะให้ดูรอบๆกันสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้ถ้าสนใจดูรถชมรถคันไหนแนะนำกันเข้ามาได้เนาะอ่าเดี๋ยวให้พาดูวันนี้เราพาดูภายในก่อนตัวนี้ Innova ปีหนึ่งศูนย์ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมเป็นสีเบจอ่าตัวนี้บอกเลยไม่แท้ดูแลอย่างต่อเนื่องใช่ดูแลดีมากคือบอกได้เลยว่าปีหนึ่งศูนย์ภายในสะอาดโอ้
ค่ะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่
ใช่แล้ว
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โล ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะปุ้ยนะ
การันตีไม่แท้เลยค่ะ
การันตีไมล์แท้ แล้วก็ภายในเป็นสีเบจเป็นเบาะหนังนะคะ
คือเรียกได้ว่าเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้แน่เลย
เป็นครอบครัวปุ้ย ใช้ดูแลรักษามาก
เนาะ
เพราะว่าลูกค้าเจ้าเดิมเนี่ย คันนี้จะบอกเลยว่าเป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านแท้ๆเลยซื้อจากเจ้าของโดย่ตรงเลยนะคะ
ใช
แล้วภายนงภายในนี่เอี่ยมมาก
สะอาดเรียบร้อยอย่างกับปีสิบสอง สิบสาม
ใช่ เป็นรถผู้หญิงใช้นะคะ ภายในสวยมากนะคะ เป็นระบบ full option เลยนะคะ รถเดิมๆเลยไม่มีการตกแต่งอะไรเลย
เนาะเดิมๆ
standard เลยนะคะ
standard จากศูนย์เลย
นี่ดูนะคะ รถที่เขาใช้ทนุถนอมเนี่ยถือได้ว่า รถปี สองพันสิบ ถือว่าปีเนี่ยก็ก็ก็พอควรนะ ปีพอควรเนาะเพราะว่าอันนี้ก็กี่ปีแล้วปี
อ่า อันนี้ก็สิบเก้าปีแล้วว่ะ
สองพัน อ่ะเก้าปี ปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหม
เก้าใช่แล้ว
หรือสิบแปด ปี <laughs> ปี
ปีสองพันสิบเก้า
สองพันสิบเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ได้ใหม่ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยดูคอนโซลนะปุ้ยใหม่เอี่ยมเลยนะตัวนี้
เนาะ คอนโซลด้านหน้าดูดิไม่มีรอยเลยพี่เต๋า
ดูด้านหน้าคอนโซลไม่มีรอยเลย รถสวยมากคอนโซลเดิมๆเลยนี่แล้วก็
พวงมาลัยเงาแวบวิทยุซีดีดู
ค่ะ นี่ ซีดี เครื่องเสียงนะคะ
โอ้โหเครื่องเสียงแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้เนาะโอ้โห
นี่ แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วค่ะ นี่เป็นแอร์ออโต้แล้วปรับแอร์ออโต้ได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ ที่สำคัญรุ่นนี้คือกว้าง
เนาะ
กว้างมากแล้วก็ใหญ่มากไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้นะคะ
ครอบครัวเลย ห้าที่นั่งเจ็ดที่นั่ง
เป็นรถเก๋งสมรรถนะขับดีมาก เครื่อง สองพัน แต่ตัวนี้ติดแก๊สมาเรียบร้อยแล้ว เป็นแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดนะคะ ติดแก๊สมาเรียบร้อยแล้ว ภายในใหม่เอี่ยมมาก ท่านใดที่หารถในราคา สามแสน กว่าบาท ต้องบอกเลยตัวนี้ตอบโจทย์เลยราคาอยู่ที่สามแสน่เจ็ดหมื่นเก้าพัน
ใช
บาทนะคะ
รีบเลยรีบเลย
ลูกค้าถ้าจะซื้อจะซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ได้เลยทักมาเลยนะปุ้ยนะ โทร่หาเต๋านะคะ
ใช
หรือปุ้ยก็ได้นะคะ
ใช่แล้วโทรเลยรีบเลยถ้าหาอยู่ราคาแบบว่าจับต้องได้ถูกใจแน่นอน
ถูกใจแน่นอนค่ะ ในราคาที่ สามแสนเก้าหมื่น เอ่อ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทอ่าหาที่แบบว่าวิ่งทางไกลหารถครอบครัวราคาไม่แพงมากคือผ่อนสบายๆกระเป๋า
ราคาโปร อืม
ผ่อนนานสูงสุดได้ถึงหกปีอ่าตัวนี้ก็ออก
แม็กลมดำนะเนี่ยแม็กลมดำยางใหม่นะคะ
ศูนย์เดิมเลย
อืม นี่เดิมๆเลยค่ะ
เดิมๆจากโชว์รูมโตโยต้าเลย
สีบอลเงินก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ
ใช่แล้ว
รุ่นนี้บอกได้เลยว่ามาเร็วไปเร็วนะคะ มา มาเช้าเย็นก็ขายได้แล้ว นี่มาเย็นก็พรุ่งนี้ก็
ค่ะ
คือขายเร็วจริงๆนะคะ รุ่นนี้
น่าจะแบบว่าเราไลฟ์ไปก็ไม่ไม่กี่วันก็น่าจะเนาะ
ใช่ เพราะเนื่องจากว่ารถมีความขนาดกว้าง ขนาดกว้างไปกันได้หลายคน เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะคะ
มาดูด้านหลังกัน
แอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์สามตอนนะปุ้ยนะ
ใช
นี่
่
แอร์สามตอนนะคะ มีแอร์หน้า แล้วก็แอร์ผู้โดยสารข้างหน้า แล้วก็ผู้โดยสารข้างหลังนะคะ แอร์
แอร์สามตอนเบาะข้างหลังพับพับแยกได้
นี่นะคะเบาะข้างหลังพับแยกได้เนี่ยเป็นเบาะแยกนะคะเขาเรียกว่าเบาะแยกนะคะ
ใช่แล้ว
รุ่นนี้ อ่าเบาะแยกพับเก็บได้
อือฮึ
อันนี้ <laughs> ให้ดูว่า มีล้อด้วย <laughs> มีล้อกระทะเพราะอะไรเราถึงเอาเอาล้อ spare part มาไว้ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ย
ข้างล่าง
ติดแก๊ส แอล พี จี นะคะติดแก๊ส
ใช่เป็นติด
แอล พี จี เป็นถังโดนัท
เป็นถังโดนัทเนาะ
นี่นะคะ ดูได้เลยนี่
อ่า
ส่องได้เลยโอ้โห นี่นะคะ
จ้ะ
ใครหาอยู่รีบทักเต๋ากับปุ้ยมาเลย เดี๋ยวฝากเบอร์ก่อนนะคะ
ใช
เบ่อร์เต๋านะคะ ถ้าสนใจรถยนต์มือสองหรือติดปัญหาการออกรถนะคะ ออกรถยากไม่ผ่านจากที่อื่น ติดปัญหานู่นนั่นนี่ ติดปัญหาเรื่องเงินดาวน์ติดปัญหาการออกรถต่างๆนะคะ ติดแบ็คลิสต์ออกรถไม่ได้นะคะ โทรหาเต๋าที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ
อ่าโทรมาปรึกษากันก่อนอ่าพี่เต๋าอีกรอบศูนย์
อ่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
อ่าถ้าเป็นปุ้ยก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เนาะ
อ่าโทรมาได้เลย
ใช่แล้วโทรมาได้เลยศูนย์
อ่าย้ำอีกทีหนึ่ง
เก้า เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ค่ะ
อ่าถ้าใครไม่ทันก็ดูที่ปักหมุดไว้นะคะเบอร์เต๋ากับปุ้ยนะคะโทรมาได้ตลอด
ใช่แล้ว
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยใครติดปัญหาเรื่องการออกรถใครติดปัญหาเรื่องเอ่อเงินดาวหรือว่าออกรถยากอาจเอกสารไม่ผ่านเข้ามาที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเราเลย
ใช่ เผื่อบางทีไม่แน่ใจเรื่องเครดิตของตัวเอง
นะคะ
ก็สามารถโทรเข้ามาคุยมาสอบถามกันก่อนได้
ใช่ เช็คเครดิตให้ฟรีเลยใครที่คิดว่าตัวเองติดแบ็คลิสต์หรือเปล่าหรือว่าติดนานแล้วไม่แน่ใจเข้ามานะติดต่อเข้ามานะคะ
อ่า ไม่แน่ใจอย่างเงี้ยอ่า เข้ามาดูกัน
อ่ะเดี๋ยวให้ฝ่ายไอทีพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะ
อยากให้รีบเข้ามาทดลองขับ มาดูกันได้
ฟิล์มก็ไม่ต้องติดนะคะฟิล์มเรียบร้อยหมดแล้วนะคะภายนงภายในสวยรถเอี่ยมมากนะคะ
เรียบร้อยหมดแล้วอ่า ใช่แล้ว
กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะเป็นกุญแจรีโมทสามช่องนะคะหรือเรียกว่ารีโมทสามรูก็คือปลดล็อกปลดอ่าปลดล็อกปลดเปิดแล้วก็เปิดข้างหลังได้นะคะตัวนี้มีกันขโมยด้วยนะคะ
คือถือถือได้ว่ารถรถครอบครัวอินโนวาคันนี้ถือได้ว่าแบบว่าสภาพเดิม
นี่ อ่า
standard จากโชว์รูมโตโยต้าเนาะคือลูกค้าซื้อออกมาป้ายแดงเลยนะคะตัวนี้
นี่อ่ะ ใช่
นี่เลย
ใครดูรถชอบถูกใจนะคะจองได้เลยนะคะเรามีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านเลย
อ่ะ
นะจัดส่งรถให้ถึงบ้านเลยใครชอบใครถูกใจจริงๆนะคะดูรถถูกใจรีวิวสดๆกันให้ดูเลยนะคะนี่นะคะรถที่กฤษฎากู๊ดคาร์เราคัดมาอย่างดีนะคะรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอันนี้ติดแก๊สหัวฉีดมานะคะติดแก๊สหัวฉีดอย่างดีเลยนะคะนี่เครื่อง
ใช่
วี วี ที ไอ สองพัน นะคะเครื่องตัวนี้ สองพัน นะนี่รถเดิมๆเลยปุ้ยรถไม่มีอุบัติเหตุนะคะเรารับประกันแล้วก็การันตีให้แล้วก็เรารับประกันหลังการขายให้นะคะ
สวยสวยสวย
ใช่ไฟใหม่เอี่ยมเลย
ใช่ตัวนี้เชนมาแล้ว
จะเห็นได้ว่ารถถ้าปี สองพันสิบ แล้วเนาะการซ่อมบำรุงหรือลูกค้ากลัวว่าจะไปซ่อมบำรุงแพงหรือเปล่าไม่ต้องกังวลนะคะถ้าเป็นโตโยต้านะเข้าศูนย์หรือว่าซ่อมที่ไหนได้เลยเนาะแต่รถก่อนออกของกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราต้องเช็คสภาพตรวจเช็คการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะตรวจเช็คระบบ
ใช่แล้ว
พี ดี เอฟ แล้วก็ตรวจเช็คภายนงภายในให้เรียบร้อยก่อนเดินทางนะคะถ้าลูกค้าดูตัวนี้โทรมานะคะไม่ได้โทรมาหาเต๋ากับปุ้ยนะคะแจ้งในแจ้งในเอ่อแจ้งในเบอร์ของแอดมินเลยว่าดูไลฟ์สด Toyota Innova ของคุณปุ้ยกับของคุณเต๋ามานะคะจะได้ราคาพิเศษตามนี้เลยราคาอยู่ที่
ใช่
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบ นะคะติดแก๊ส แอล พี จี หัวฉีดนะคะเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะรุ่น G นะ
มากเลย
ใช่ใช่ราคา สามแส แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาโปรโมชั่นนะคะ ดาวสองหมื่น
เนาะ
ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน ต้นๆ
เจ็ดพันกว่าบาทใช่
นะคะเจ็ดพัน ต้นๆนะคะ หรือใครจะไม่ใช้เงินดาวเลยโทรมาติดต่อเราอีกครั้งหนึ่งเนาะสกรีนเครดิตกันนะคะ
เนาะ
ถ้ามีเครดิตลูกค้าสามารถกู้ได้เกินวงเงินได้นะคะ แล้วก็ผ่อนก็ขยับขึ้นอีกนิดนึงจาก เจ็ดพัน ก็อาจจะเป็น เจ็ดพัน ปลายๆนะคะ
อ่าเจ็ดพันนิดๆแปดพันอยู่ราวๆนี้
เรามีทางเลือกให้ลูกค้า เรามีทางออกให้ลูกค้านะคะ
อ่า ใช่แล้ว
ทุกอย่างลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ปักหมุดเลยนะคะ
ต้องขอขอบคุณมากๆวันนี้ปุ้ยกับพี่เต๋าก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอลา สวัสดีค่ะ